สวัสดีอวตารใหม่ของเรานะครับผมไม่ใช่คน <laughs> เขายืนบังเฉยๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะจะมีการ re เซิร์ฟนะครับผมมาอัปเดตใหม่แล้วเหลือแค่สองหนึ่งเย้ทุกคน restart เซิร์ฟเวอร์ <laughs> ไม่รู้กระโดดทำไมแต่กระโดดไปก่อน <laughs> เย้ โดดทั้งเซิร์ฟเลย แล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Toilet Tower Defense จากคลิปเมื่อวานนะครับผมคนดูฮะที่เราเพิ่งลงไปคนดูฮะโอ้มันเขาดาวก็ด้วยคนดูฮะ Happy Birthday Toilet Tower Defense เอาเหรอวันครบรอบวันเกิดเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เย่แต่เย่ก่อนกันละกันคุณดูและซึ่งวันนี้ตอนแรกก็คือ ผมได้ถามจากคลิปที่แล้วไปก็คือเออเราควรจะสุ่มดีไหมนะครับผมในส่วนของเอ่อฟักทองนะครับผมดูกล่องฟักทอง ก็มีน้องบอกพี่ครับอย่าไปสุ่มเลยพี่มันเกลือมากๆก็โอเคจัดไปนะครับผมพี่ไอ้ครับกายหงิดสุ่มไปร้อยแสนสองก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันคุณดูฮะอุ้ยเลขได้เหรอโอเคจัดไปแล้ว <laughs> เซิร์ฟเวอร์รีโอ้โหกะจะเลขสักหน่อยโอ้โหอัปเดตใหม่มาคุณดูฮะอัปเกรด Titan Cameraman นะครับผมแล้วก็เอ่อแตง Thanksgiving สองพันยี่สิบสามอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เอ่อไก่งวงเท้าแล้วก็กล่องไก่งวงใหม่โอ้ดีอันนี้ดีแม่เปลี่ยนไปแล้วครับผมกล่องฮาโลวีนหายไปแล้วตอนนี้ก็ช่างมันละกันคนดูแต่เรามาดูอัปเดตก่อนละกันว่ามีตัวอะไรเพิ่มใหม่เข้ามาบ้างนะครับผมอะไรอะแทนนี้ไม่มีตัวใหม่เลยเหรอคนดู <laughs> ไม่มีตัวใหม่ให้ดูเลยเหรอแต่ว่ามีหีบใหม่ค่อนข้างน่าสนใจรออะไรอยู่เหรอคนดูฮะจัดไปสิครับผมฮะคนดูสัก ห้าพัน Robux กันละกันนะครับผมถ้าเกิดแสนสองก็คิดว่าเงินที่ขายเสื้อมาน่าจะหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วขออนุญาตทำเสื้อใหม่ก่อนเข้ามาขายใหม่นะคนดูเฮ้ยนั่นสามารถนั่งเก้าอี้ได้ด้วยคนดูน่ารักที่สุดน่ารักชะมุดเลยเฮ้ยตรงนั้นก็จะมีในส่วนของเมืองใหม่นะครับผมเราสามารถที่จะไปลงดันได้นั่นเองแล้วเราก็ได้เจอกับ เอฟ ซี นั่นเองครับผมคนดูฮะตามมาน้องชายพี่ตามมา <laughs> ตามมาน้องตี เอฟ ซี <laughs> วิ่งมาแล้วก็ดูวิ่งมาแล้วนะครับผมและซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องใหม่อันดับแรกขอนั่งก่อนแล้วกันน้องชายขึ้นมาเดินเดินอย่างช้ามาเร็วกระโดดขึ้นมา มานั่งเร็วน้องชายโอโอเควู้เต็มระบบเหมือนกันเนี่ยคนดูตัวน้องก็เทพเหมือนกันนะเนี่ยตัวจริงไหมแน่นอนพี่น้องชายพี่ตัวจริงอยู่แล้วตัวเองก็โหดนะเนี่ยแต่ว่าขอสักตัวได้ไหมตัว mythic กับมีไหมยังไม่เคยได้ mythic แต่เล่นมาเลยนะครับผมคนดูแม่ดูดิโคตรซวยเลยเมียตัวก็โง่กลางๆทั้งนั้นเลยแต่น้องในคอมเมนต์บอกพี่ครับพี่นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้แพงมากๆครับพี่แนะนำว่าเก็บไว้พี่รู้ได้ไงอ๋อพี่พี่ก็ส่องไงน้องเออมันต้องใช้กี่ตัวคุณนักวิทยาศาสตร์ในการแลก mythic ตัวหนึ่งนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ละกันเพราะว่าเราก็อยากได้ถ้าเกิดเอาสุ่มก็คิดว่าชาตินี้ไม่น่าจะสุ่มได้นะบอกไว้ก่อนเลยพี่จะสุ่ม ห้าพัน Robux น้องชายอวยพรให้พี่หน่อยสิเองโชคดีมากที่เจอพี่ลงคลิปไหมครับแน่นอนตอนนี้นายอยู่ในคลิปพ่อหนุ่มและคลิปนี้แน่นอนคุณเราไม่เปิดคนเดียวเรามีคู่หูในการเปิดก็คือเจ้าหมอนี่ครับผมคนเดียวเงงอวยพรพี่หน่อยสิขอให้พี่ไม่เกลือได้ไหมแน่นอนน้องชายพี่ไม่เคยโกหกแน่นอนดวงดีครับพี่ไอโอเคได้เลยจริงๆผมก็อยากจะสุ่มเยอะๆอยู่แต่ว่าผมดองในส่วนของ Robux ไว้เพื่อจะทำการเล่นในส่วนของเพชรซิมภาคใหม่ที่จะมาวันที่หนึ่งนะครับผมคุณดูฮะเรารอมากๆเลยเพราะงั้นแล้วอาจจะสุ่มได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็ ห้าพัน Robux ก็ใช้ได้อยู่นะครับคุณดูฮะซึ่งตัวละครก็มีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันดับหนึ่งก็คือ mythic นะครับคุณดูฮะเป็นเชฟนั่นเองครับผมโอเค มาเริ่มกันที่สิบกล่องแรกก่อนละกันนะครับผมได้ buff จาก เอฟ ซี มาแล้วยังไงก็ต้องได้ว่ะน้องชายนั่งรอเลยรอดูพี่ได้เชฟเลยน้องมาครับผมโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถามว่าดีไหมน่าจะดีเพราะว่าอาจจะเป็น mythic ตัวแรกของเราก็เป็นได้ครับผมเปิดกล่องแรกมาปุ๊บโตกี้ Speakerman แบบ rare โคตรกากคนดู drop rate คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคนดูมาถึงก็เกลือเลย drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ my god <laughs> มาเด้อเกลือน้องชายพี่กล่องสองครับผมมาโอเคโคตรเกลือคนดูระดับ rare สองเลยนะครับผมโอเครอบสามต้องมีตัวดีบ้างแหละคนดูเฮ้ย ใช่ปะเนี่ยคนดู epic ใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะคนดูว่ามันก็ตัวรองใช่ไหมนี้ drop rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ I want Dark Speakerman <laughs> ตัวอะไรนะ Speakerman อ่ะเอ็งพิมพ์อะไรของเอ็งนะ Speakerman ตัวอะไรน้องเมื่อกี้ที่เอ็งหาตัวอะไรอย่างนั้นเหรอตัว Dark Speakerman ครับพี่ไอ้เราก็ไม่น่าจะมีนะครับผมเพราะงั้นแล้วมาทำการสุ่มกันต่อเลยคนดู ฮึบมา โอเค drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาอีกแล้ว Speakerman โอเคหุยมาอยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ขอแต่ขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์เธอมาฮึบ <laughs> ไม่ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงมาอุ้ย legendary โอเคสวยพี่สวยได้อยู่ได้ตัว drop rate เก้าเปอร์เซ็นต์มาก็ถือว่าไม่แย่นะคนดูถือว่าไม่แย่นะครับผมพี่ได้ตัวใหญ่มาน้องชายน้องชายอยากเห็นนะเปล่าตัวใหญ่ของพี่ไหนพี่ชายถ้าน้องชายอยากดูพี่ก็จัดให้ไงน้องตัวใหญ่คือตัวไหนให้น้องชายเลิฟเราดูก่อนคนดูฮะนี่ตัวใหญ่ของพี่น้องตัวนี้ไหนพี่ว้าวโอ้โหน้องชายอยากได้หรือเปล่าแต่เพชรตัวเล็กนะเป็นไงน้องชายพี่ดวงดีหรือเปล่ามีตัว Dark Speakerman ไหมไม่มีหรอกน้องชายไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละแต่พี่จะให้ตัวนี้เองนะว่าโชคดีมากที่เองเจอพี่น้องกด trade เลยสวยครับน้องชายเอาไปเลยให้สองตัวให้สองตัวใหม่ไปกันแล้วกันนะครับผมคนดูฮะเรียบร้อยเหลือสองกล่องแล้วคนดูฮึบโอ้ย พอให้ของน้องปุ๊บดวงดีอีกแล้วนะครับผมคนดูแปลว่าการทำบุญนั้นย่อมให้ผลดีแต่ mythic ได้ไหมอ่ะ <laughs> โอเคไม่ mythic ก็ได้ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรอย่างเกลือเลยคุณดู สองพันห้าร้อย Robux แรกหายไปย่างไวด้วยความเกลือนะครับผมไปน้องชายตามพี่มาน้องชายตามมาแถวนี้ไม่ดีเอ็งเล่นกับโทรศัพท์แน่ๆเลยเดินช้ามากเลยตอนนี้ เร็วเนาะ <laughs> วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว โอเคสวยตรงนี้แหละผมว่าตัวนี้จะ work นะครับผมเอ็งไปยืนเต้นบนนั้นเลยไปน้องชายไปพี่ว่าเราต้องบูชาพระมหา Cameraman นะจริงๆอ่ะ <laughs> เด็กเดินเต้นเลยน้องชายตีสิบเอ็ดขวบน้องชายพี่สั่งอะไรทำหมดจริงๆนะเนี่ย <laughs> สั่งอะไรทำหมดจริงๆนะครับผมโอเคยืนเต้นตรงนั้นแหละตอนนี้พี่ก็จะทำการเออซื้อต่อนะครับผมขออนุญาตซื้อต่ออีก สองพันห้าร้อย Robux เลยกันแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะรวมทั้งหมดก็ ห้าพัน Robux บอกเลยยังไงก็ต้องได้วันนี้จัดไปไอ้ฮะเดี๋ยวออกพี่โอเคมีตกใจหมดหรือว่าเรียกเรียกไอ้อย่างเดียวไม่ปีนเกลียวนะปีนเกลียวไม่ได้เนี่ยตกใจหมดเลยโอเคกล่องแรกมาไม่ได้นะครับผมกล่องสองมาฮึบโอเคไม่ได้เช่นเคยมาต่อเลยผมมาทำการสุ่มรัวๆฮึบโอ้ไม่ได้ได้ epic มา ฮึบมาอุ้ยโอเคออกอยู่ตัวนี้ก็นับเป็นตัวละครที่น่าสนใจแต่ว่ามัน trade ได้ดีไหมคนดูเอ้ยไม่รู้สิเพราะว่ามันก็เพิ่งมาคนดูยังไม่รู้นะครับผมว่ามันราคาดีหรือเปล่าไม่รู้มันเทพด้วยไหมนะครับผมฮะเหลือสี่กล่องสุดท้ายมาฮึบโอ้ยได้มาอีกแล้ว ถ้ามันออกง่ายแต่ว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยเหรอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีจริงไหมเนี่ย ฮึบมา <laughs> ไม่มา โอเคกล่องสุดท้ายให้น้องชาย love เราดีกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนพี่ไอ้แน่ใจเหรอแน่ใจเหรองั้นเองเอาไปเลยน้องชายมาครับผมอันสุดท้ายพี่ให้เองเงาไปน้องเองก็ต้องเอาไปพี่ให้เฮ้ยเอาดีพี่ชายแน่นอนน้องทำความฝันของพี่ให้เป็นจริงทีน้องชายสุ่มให้ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> เงาไปเลย เงาไปเปิดเลยเร่งบอกพี่ชื่นใจซิว่าเองได้ mythic น้องชาย love ตีคง บอกพี่ซิโอ้โหได้ตัวฟ้าครับพี่ไอ้ <laughs> เกลือเหมือนกันเลยเกลือเหมือนกันเลยได้ epic มานะครับผม drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคน้องชายเราไปลงดันใหม่กันดีกว่างั้นไปไปลองลงดันใหม่กันดีกว่าจัดตัวก่อนละกันเราตัวใหม่เข้ามากันละกันตัวใหญ่โอเคเรียบร้อยไปน้องชายไปลงดันใหม่กันอุ้ยเหลือสิบห้าวิอย่าบอกนะเบคอนจะมาด้วยเร็ววิ่งไววิ่งไวกันนี้เหลือสิบวิเก้าวิเร็วเร็วเบคอนเร็ว เร็วมัน slow ขนาดนั้นเรียบร้อยเกือบไม่ทันนะน้องชายแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในดันใหม่นะนั่นเองครับผมคุณดูฮะแต่ว่า มันต้องล่นเล่นอย่างโอ้โหมันเริ่มเลยเพิ่งจะโหลดเข้าเซิร์ฟปุ๊บมันปล่อยตัวออกมาเลยแล้วต้องเริ่มยังไงเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูต้องตั้งตรงไหนเนี่ยเงินพอไม่พออีกคนดูเรียกได้แค่ตัวนี้ตัวใหม่แค่ตัวเดียวเราห้าสิบตั้งไหนดีตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตั้งไม่ได้เดี๋ยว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 พี่ก็ใจเย็นก่อนพี่ขออนุญาตตั้งตรงนี้แหละคนดูฮะกะมั่วแล้วกันฮึบโอเคการโจมตีก็คือการเอ่อยิงพลังใช่ไหมคนดูเอฟเฟกต์แบบนี้ก็ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่คนดูฮะก็เน้นแบบว่า <laughs> เกลือนั่นเองครับผมคนดูฮะเพราะว่ามันเกลือกว่า All Star Tower Defense อีกนะครับโอ้ย skip โอเคได้ครับพี่ชายใหญ่ จัดไป skip เลยละกันไม่งั้นเราไม่มีเงินเรียกตัวเพิ่มแน่นอนหูทันปะวะโอเคพี่ชายใหญ่เรียกแมงมุมออกมานะครับผมตอนนี้ก็รออัพงงอัพเงินก่อนละกันนะครับผมขอแลกตัวทำเงินก่อนละกันก็น้องๆก็คอมเมนต์กันละกันว่าเออนักวิทย์ตัวนี้สามารถแลก mythic ได้กี่ตัวหรือว่าต้องเอานักวิทย์กี่ตัวแลก mythic นั่นเองฮะจะได้แบบว่าไปแลกกันนะผมมันจะแบบไม่คือไงดีกลัวโดนหลอกนะครับผมคนดูก็คอมเมนต์ไว้ละกันคิดว่า เอฟ ซี ไม่น่าจะโกหกเรานะครับผมเดี๋ยวเราเรียกเจ้านี่ไว้ตรงนี้กันละกันคนดูฮะแบบเป็นยามเฝ้าบ้านเลยตอนนี้เป็นยามเฝ้าบ้านแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเริ่มจะมีตัวหลุดเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายและและการโจมตีก็คือโยนไก่งวงใส่เออว่ะง่ายดีคนดู โจมตีที่ง่ายดีแต่ว่าก็ได้แรงอยู่นะคนดูก็ damage แรงอยู่นะครับผมอัพหกร้อยบาท damage ขึ้นมาร้อยหนึ่งแล้วก็ตีไวขึ้นศูนย์เป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมก็ตีรัวอยู่นะคนดูแต่ว่ามันจะไหวไหมเนี่ยคนดูดูดิเริ่มบุกกันมาเยอะแยะมากมายแล้วคนดูฮะตั้งเพิ่มสักตัวแล้วกันมาช่วยตีช่วยตีกันเลยสองพี่น้องอ่าเพิ่มไปแล้วกันคนดูฮะโอ้ damage เพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะนะครับผมคนดูอัพพันสอง damage เพิ่มขึ้นมาอีกพันสองนะครับคนดูฮะก็ โจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะรัวกว่าเดิมเยอะแยะเลยถ้าเกิดเรามีเงินอัพถึงนะคนดูตีว่าเราจะไหวไหมตีรอบนี้เราว่าเราจะไหวไหมตีตีเราจะไหวแหละตีเราจะมีไททันนะครับผมพอแบกได้เชื่อไหมตัวตีไหวครับโอเคตีตีพูดเองนะตีอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราลืมดูคุณดูเราลืมเอาตัวใหญ่ที่เราเพิ่งสุ่มได้มานี่หว่าเรือตัว legend มานะครับผมอ้าวลืมเลยว่าเราค่อยรีวิวคลิปหน้ากันละกันคุณดูฮะรอตังวางไททันได้เลยครับรุ่นใหญ่พี่ชายใหญ่ของเราสั่งแล้วก็จัดไปครับพี่ map มันไม่ได้กว้างเท่าสุสานใช่ไหมคนดูนี้สุสานน่าจะกว้างกว่าที่เราเล่นจากคลิปที่แล้วนะครับผมแต่ว่าบอสก็เริ่มเริ่มแล้วว่ะคนดู เริ่มแล้วว่ะขออนุญาตเลยขออนุญาตอัพเพิ่มโอ้โหพันสองอุ้ยตังพอแล้วตังพอแล้วคนดู ดูความรัวแล้วกันนะครับผมอัพเพิ่มแล้วกัน ฮึบ เรียบร้อยอัพค่าต่อไป สามพันห้าร้อย ตีรัวไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า เลยเหรอเฮ้ยจะไวมากนะครับผมน่าจะไวสุดไปเลยนะครับผมแล้วขอตั้งท่านของเราก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะลืมตั้งนะครับผมตรงนี้แล้วกันฮึบอ่าตรงนี้แล้วกันนะครับผมไททันทีวีแมนของเรานะครับผมว่ามันจะโหดหรือเปล่าตอนนั้นเห็น เอฟ ซี ว่ามันโหดมากตัวนี้นะครับผมมันก็พอแบกได้ burn เรื่อยๆได้เลยนะครับผมโอ้บอสมาแล้วนะครับผมมันโจมตีไหมเนี่ย โจมอยู่ไหม โจมเลย โอเคโจมตีอยู่อู้ burn เลือดโคตรไว burn เลือดโคตรไวเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวเลื่อยเหรอตัวใหม่เหรอ โคตรเท่ดูดิคนดูโคตรเท่เลยแล้วไวด้วยดิแล้วพี่แกเดินอย่างไวเฮ้ยไหวไปนะเดี๋ยวก่อนเกือบโอ้โหเกือบไปแต่ก็ได้อยู่เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับผมอัพค่าต่อไป สามพันห้าร้อย คนดูก็ เออรอเก็บเงินก่อนละกันคนดูอยากจะอัพเพิ่มไปเห็นว่ามันจะรัวแค่ไหนเหมือนกันสำหรับตัวนี้เนาะโอ้โหแค่สิบห้า wave ทั้งบงทั้งบอสทั้ง mutant โคตรเยอะจะจัดเยอะจะจัดเลยนะครับผมไหวไหมเนี่ย ดูดิมันมาถึงนี่แล้วนะครับผมไอ้ rocket มันก็ไวมาก rocket ก็ไวสุดไปเลยขนาดเราตีเรือรัวๆก็ยังไม่ไหว เอฟ ซี บอกว่าข้ามเลยพี่อีกคนบอกหยุดข้ามตกลงเอายังไงกันแน่เนี่ยคนดูฮะ เอาไงกันแน่แต่จะพังแล้วก็ดูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบไปนิดนึงขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย ไม่ก็แต่ damage คือ สามพันโจมตี ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิก็แปลว่าถี่ยับยับนะครับผมผมว่าเงินเราไม่น่าจะพออัพทันในส่วนของขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมคนดูน่าจะไม่รอดและดูทรงและเริ่มเดือดนะครับผมเริ่มเดือดเริ่มซุนดูตัวเราคนดูให้โยนโคตรรัวโยนโคตรรัวแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับผมดูดิดูโยนไล่หลังแบบรัวมากดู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  ดูดิดูดิโคตรรัวแต่แกคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วคนดูน่าจะพ่ายแพ้นะครับผมน่าจะพ่ายแพ้เรียบร้อยจบที่เอ่อสี่ยี่สิบ wave นะครับผมเศร้ามากแต่ก็โอเคอยู่ได้มันอยู่สำหรับคลิปหา Robux ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาคนดูอยากเห็นผมสุ่มอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้หรือแนะนำเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย